นอกจากภาชนะแล้วเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราจะสวมใส่ ในสวรรค์นะครับเราทุกคนจะมีเสื้อผ้าอาภรณ์พี่น้องคนคิดดูครับเวลาเราไปงานแต่งงานสมรสงานนิกะห์เนี่ยเราจะเห็นผู้คนมากมายจะประดับประดาตัวเองด้วยกับเพชรพลอยด้วยกับความงดงามในการสวมใส่เสื้อผ้าเช่นเดียวกันพี่น้องกับชาวสวรรค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมอบเสื้อผ้าให้กับพวกเขา อัลลอฮฺได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะยุดคิลุลลซีนะอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารยุฮัลลานะฟีฮามินอาซาวิรมินซะฮะบิวะลุลุอาวะลิบาซุฮุมฟีฮาฮะรีดอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บรรดาผู้ศรัทธานั้น ได้เข้าสวรรค์คนที่กระทำดีทั้งหลายเนี่ยได้เข้าสวนสวรรค์ซึ่งในสวรรค์นั้นจะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างของพวกเขาโดยที่พวกเขาได้ครับยุฮัลลานะฟีฮาพวกเขาเหล่านั้นจะได้สวมกำไลทอง นะครับและกำไลที่มาจาก คือพวกเขาเหล่านั้นจะได้สวมกำไลนะครับสร้อยข้อมือเนี่ยที่มาจากทองคำและจะได้สวมกำไลที่มาจากพวกไข่มุกวะลิบาซุฮุมฟีฮาฮะรีดและเสื้อผ้าของพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นไหมพรมอย่างดีเลยพี่น้องครับ เสื้อผ้าไหม นะครับที่เราถูกห้ามจากบรรดาผู้ชายเนี่ยในดุนยาเนี่ยไปใน สวนสวรรค์เนี่ยเราจะได้รับเสื้อผ้าที่ดียิ่งมีผ้าหยาบมีผ้าละเอียดนะครับซึ่งถูกทำมาจากพวกไหมนะครับแล้วก็กำไลสร้อยข้อมือในวันนั้นเนี่ยเราก็จะได้รับ ในวันนั้นก็คือทำมาจากทองคำทำมาจากพวกไข่มุกต่างๆมากมายฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮฺยังบอกว่ารางวัลสำหรับพวกเขาเหล่านั้นคืออะไรคือสวรรค์ญันนะตุลอัดนะครับเป็นชื่อหนึ่งของสวรรค์ แล้วก็จะมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านและพวกเขาเหล่านั้นจะได้สวมกำไลทองและเสื้อผ้าไหมที่มีความนุ่มและมีความหยาบสีเขียวและก็พวกเขาต่างๆนั้นก็ต่างที่จะนอนเอกเขนกอยู่บนพนักพิงมันช่างเป็นรางวัลที่ดียิ่งสำหรับพวกเขาและเป็นที่พำนักอันสวยงามยิ่งพี่น้องผู้ศรัทธาครับนี่คือลักษณะของสวรรค์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดถึงเสื้อผ้าอาภรณ์ที่พวกเขาเหล่านั้นจะได้สวมในวันนั้นและนอกจากเสื้อผ้าแล้วพี่น้องกับน้ำดื่มที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมอบให้กับพวกเขาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในซูเราะห์อินซานบอกว่า อาลียะฮุมซิยาบุซุนดุซินคุดรุวะอิสตับรัก วะฮุลลูอาซาวิรมินฟิดดะติวะซะกาฮุมร็อบบุฮุมชะราบันตะฮูรอพี่น้องครับ น้ำที่เราจะได้ดื่มในวันนั้นนะครับที่เราเคยรู้ก็คือแม่น้ำเกาซัดซึ่งเป็นบ่อน้ำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่แม่น้ำนะครับแน่นอนบนตัวพวกเขาเหล่านั้นจะมีอาภรณ์เสื้อผ้าสีเขียวที่ทำจากพวกไหมละเอียดนะครับและผ้าไหมที่หยาบและพวกเขาเหล่านั้นก็จะถูกประดับประดาด้วยกับคำไลเงินและพระเจ้าของพวกเขาเหล่านั้นก็จะให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับวะสกอฮุมร็อบบุฮุมชะรอบันตะฮูรอจะให้พวกเขาเหล่านั้นได้ดื่มน้ำอันบริสุทธิ์ที่มาจากสวรรค์ พี่น้องครับ แน่นอนนะครับหลังจากที่เราถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์นั้น เราทุกคนจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีเสื้อผ้า เราทุกคนจะอยู่ในสภาพที่ไม่มีอาภรณ์สวมใส่แต่บุคคลแรกที่จะได้สวมอาภรณ์หลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์คือท่านนบีอะไรพี่น้องครับ ท่านนบีอะไรครับท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเป็นเพราะเหตุใดครับเพราะว่าตอนที่ท่านนบีอิบราฮิมนั้นถูกโยนเข้ากองไฟเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นกลั่นแกล้งท่านนบีอิบราฮิมถอดเสื้อผ้าให้มีความอับอายต่อผู้คนที่มาดูในเหตุการณ์ในวันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ จะให้ท่านนบีอิบราฮิมนั้นสวมอาภรณ์เป็นคนแรกนะครับผู้ที่จะได้รับเครื่องประดับกายนะครับในสวรรค์เป็นคนแรกเนี่ยนะครับหมายถึงว่าท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อินนะอาวลัลคอลาอิกยุกซายะมัลกิยามะห์อิบราฮิมุลคอลีนบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีมนุษย์คนแรกนะครับที่เขาได้เข้าสวรรค์เนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าคือมนุษย์คนแรก จะได้สวมอาภรณ์ในวันกิยามะห์คือท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามจำไว้นะครับพี่น้องคนที่จะได้สวมอาภรณ์เป็นคนแรกนั่นก็คือท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม